เราจะทรมานพวกมันแบบไหนกันดี มันจะจบก็ต่อเมื่อที่ฉันบอก ความทุกข์ทรมานนั้นมาได้หลายรูปแบบ ดวงวิญญาณมีค่าแค่ไหนกันเชียว เสียงโหยหวนนั้นหอมหวาน ข้าคือปีศาจที่อยู่ใต้เตียง ใจเย็นปล่อยวางซะ โอ้ เราจะอยู่ด้วยกันตราบชั่วนิรันดร์ เราควรทำให้ใครสติแตกดี ข้าเสียสติอย่างนั้นนะ <laughs> อาจจะใช่ก็ได้ ดวงวิญญาณที่น่าสงสาร เคยเห็นวิญญาณของตัวเองไหม แล้วเจ้าล่ะอยากเห็นหรือเปล่า เจ้ากำลังแตกสลาย จะทำยังไงกับส่วนที่เหลือดีล่ะ ส่งเสียงตะโกนไปไม่ช่วยอะไรเจ้าหรอก แต่มันเป็นเสียงที่ไพเราะสำหรับข้ามากเลยล่ะ ในโลกนี้มีชีวิต มีความตาย และมันก็มีฉัน <laughs> จะไม่มีใครหนีไปได้ มีอะไรจะสั่งเสียไหม?